WBC ยังไม่มีคำสั่งไฟท์บังคับให้ฟิวรี่ โดยประธานของ WBC มัวริซิโอ สุไลมานได้อธิบายว่า WBC ยังไม่มีแผนในการประกาศไฟท์บังคับ ให้แชมป์โลก WBC รุ่นเฮฟวีเวทไทสัน ฟิวรี่ โดยไทสัน ฟิวรี่นั้น ขึ้นชกป้องกันแชมป์โลกไฟท์บังคับครั้งสุดท้าย เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว ในไฟท์ที่เขาเอาชนะดิลเลียนไวท์ และในเวลานี้ เขาก็มีแผนที่จะขึ้นชกในเร็วๆนี้ แต่ยังไม่สามารถหาคู่ชกที่เหมาะสมได้ โดยทางประธาน WBC มัวริซิโอ สุไลมานได้กล่าวกับ Sky Sport ว่า โอเล็กซานเดอร์ อูซิส แอนโทนี โจชัว และแม้แต่แอนดี้ ลูอิส ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง ฟิลลี่หวังให้มีไฟท์ที่ดีที่สุดเกิดขึ้น โดยเมื่อปีที่แล้ว WBC ได้ออกคำสั่งให้ดีออนเท ไวเดอร์ อดีตแชมป์โลก WBC รุ่นเฮฟวีเวททำการชกกับแอนดี้ ลูอิส อดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ ไอ บี เอฟ และซูเปอร์แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นเฮฟวีเวท เพื่อหาผู้ท้าชิงของไทสัน ฟิวรี่ แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ ในเวลานี้ทางนายมัวริซิโอ สุไลมานกำลังมีการพูดคุยกับแฟรงค์วอร์เรน หนึ่งในโปรโมเตอร์ร่วมของทางไทสัน ฟิวรี่ ถึงอนาคตของไทสัน ฟิวรี่ในปีนี้ ซึ่งเขาก็ยังหวังให้คำสั่งที่ให้ทางดิออนเท ไวเดอร์กับแอนดี้ ลูอิสเกิดขึ้น และล่าสุดมาลิก สกอต เทรนเนอร์ของทางดิออนเท ไวเดอร์ ก็ได้เปิดเผยว่า ในเวลานี้แอนดี้ ลูอิสเป็นตัวเต็งในการที่จะเป็นคู่ชกไฟต์หน้าของดิออนเท ไวเดอร์ มัวริซิโอ สุไลมานได้กล่าวเพิ่มเติมว่า การประชุมของผมกับแฟรงค์วอร์เรนมันเกิดขึ้นแบบไม่เป็นทางการ แต่เราได้พูดคุยเรื่องของรุ่นเฮฟวีเวทและทำไมไทสัน ฟิวรี่ถึงถูกทิ้ง ไฟท์ที่พวกเขาพยายามจัดไม่เกิดขึ้น WBC มีคำสั่งให้ไวเดอร์กับลูอิสในการคัดเลือกขั้นตอนสุดท้ายที่ยังมีผล WBC ไม่คิดถึงกรณีอื่น มัวริซิโอ สุไลมานกล่าวนั่นเอง